หัวข้อข่าวหัวในก็ได้เตรียมต่างไว้ว่า ก้นเมืองใหญ่ไม่เจอกูเป็นปางตึกอ่อนกันคุดลูกแทนลูกเปี่ยมตาปลายชวน จึงได้ปอดห่องลายจีเว้งเสียงกองเสียงหมากไปเย็น จุ้มไว้ดีปอดห่องสามพี่น้องตั้งจุ้มซึกมันตึกสืบเป็นปังตึกกัน ยี่กองลงแล้วเอาเครื่องมินมาปล่อยหมากเสนอวาเนสวนก้นเมืองแหล่ก้นเมืองใหญ่ไม่ใจกูเป็นปังตึกลามถึงอ่อนกันคุดลูกเทียนลูกเปี่ยมใบหั่งผางมันตาปลายชวน กวนในปืนตีก้นหนึ่งลาตีจุ่มข่าวพุทธะเขาว่า เจออปางตึกเตมาถึงตั้งในห้าอ่ำถึงห้าอ่ำจางวาขนาดนัว ปอมีก้นเมืองมังเฮือนแต่ก็ไม่เจอกูปังตึกลามถึงแลอ่อนกันคุดลูกเทียนลูกเปี่ยมไว้หั่งผางมันขาออกว่าไหน เมื่อเหลียวจุ่มซึกตาง ที เอ็น เอ ตุ้งหนึ่งอยู่เช้าไว้จอมตั้งออกเวียงเมืองใหญ่ไว้แลลองในกอจังให้เราเปลี่ยนปังตึกไรในเย้า อิงเนื้อลองในก้นเมืองใหญ่ก้นหนึ่งลาตีจุ่มข่าวพุทธะเขาว่า เมื่อเหลียวยินว่าตั้งออกเวียงนั้นซึกลอยเขามาอยู่ตรงหนึ่งจอมลอยตึงคำแลลอยลูกพักหาเจอในไว้ก้นวานเจออยู่หิมตับมานเจอนั้นอ่อนกันโกเขาปื้จี้กันออเหมือนหนังหิมปอกสามเจอนั่นไหนตับมานมีเปลี่ยนช่องตีหนาเนาะไลไม่เจออโกซึกลอยเขามายื้อซึกมานแหละมางเฮือนก็เอาเขานำตั้งกินเสไว้ในลูกแทนนั่นพองเย้าในออว่าไหน ก้นเมืองใหญ่เจือนอยู่เช้าหิมเชียนตาสายตั้งกว่ามาลาเชียวฉีป้อเจ้านั่นก็หันซึกมันกว่ามาไว้แหละยิงแค้นให้ไทยก้นเมืองไม่เจอเทียง ก้นในปืนตีลาตีจุ่มข่าวพุทธะเขาว่า ก้นนั้นอยู่หิมเชียนตั้งหลงอันไต่ชูลาเชียวฉีป้อนั้นไลหันซึกมานมุงนาจูเมืองใหญ่ไว้ในออบางก็ก็หันซึกมานเรียบเวียงไว้ในโกว่าก้นเมืองแค้นตกเจอนั่นเย้าว่าไหน ลองในกอที่หูจอมผืนข่าวใจเสียงยอดยามต่างไว้ในกอสีข่าวพุทธะเขามีไว้หนังในข่าวอ ขุดลูกเทียนไว้ในพิษค่ะย่ามมือสิงกองสิงหมักเตียกมาก็อ่อนกันจู้ลูกอ่อนเขาเขาอยู่ในลูกเทียนไว้ในค่ะเพื่อตาให้รอดเพ่ค่ะเนาะ